วันนี้จะมาลากรถนะครับเนี่ยช่างมัมนะครับเนี่ย ขับติดลมนะครับ ผลงาน1แต้มนะครับวันนี้1แต้ม
สร้างริ้ว2แต้ม
อ่า
มือสุดท้ายมือสุดท้าย
อันนี้เป็นนาน้ำนะครับเขาลอกนะครับ บอกว่าไม่ลงไม่ลงนะครับ แต่เจ้าของนาอยากให้ลงนะครับ ตื้อนะครับ เนี่ยนะครับ ลงได้ไม่ถึง5 เมตรนะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> ดูน้ำนะครับ <laughs> น้ำ ลอกลึกนะครับนี่น้ำยังมีเลยนะครับ คนขับบอกว่าตอนแรกไม่มีน้ำนะแต่พอรถติดลมน้ำเต็มเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมัน ตกเบียดคันแทนะครับ เนี่ย ตกเบียดคันนานี่จะขึ้นยากเพราะมันติดสายพานเนี่ยติดปั๊มนะครับได้ขุดคันนาออกไปครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็เสียไม้ยูคาไป4ต้นนะครับเอามาลองดูจะขึ้นไหมเดี๋ยวเอารถมาลาก ตอนแรกลองวินแล้ววินไม่ขึ้นนะครับ เราจะลากนะลองลากดูนะครับ วินรอบอย่างนี้แหละ แต่มันชิดไอ้ คันแทนาก็ได้ขุดคันแทนาทิ้งหมดเลยนะครับผม เราจะลองลากดูนะครับ เราจะเริ่ม ลากนะครับ จะลาก สลิงเตือนนะครับเราจะไหลออกนิดนึงนะครับ ลากบิดขึ้นเลยนะครับบิดขึ้นเลย โอเค เดี๋ยวเราจะดับเครื่องตัดเชือกก่อนนะครับ จะตัดเชือกก่อน ฝั่งนี้ก็ เราลากเบี่ยงขึ้นทางนะครับโชคดีที่ว่ามันอยู่ติดทางนะครับ โอเคถือว่า ขึ้นง่ายนะครับรอบนี้ขึ้นง่ายนะครับ ตัดไอ
ลากค่อยลากลากค่อยนะ
เราจะ ลากอีกนิดนึงนะครับผมถอยหลังนิดนึงนะครับ โอเคขึ้นง่ายๆนะครับเดี๋ยว กระสอบไม่ขาดนะครับ โอเค จบภารกิจครับผมเรียบร้อยนะครับ ลากขึ้นปลอดภัยนะครับ นี่ครับหลังจากเอารถขึ้นนะครับ ก็ได้ประมาณ เกือบกระสอบหนึ่งนะครับเลยขึ้นมานิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ประมาณกี่เมตรนะ10 เมตรนะครับประมาณ10 เมตรลงได้คลองเดียวติดลมเลยนะครับ10 กว่าเมตรนี่แหละนะครับ